ดาร์ด standard เป็นบาลา standard นะ standee นะครับสวัสดีอันนี้จาก งานนะครับที่ทำมาอันนี้มีการประมูลด้วยนะคะซึ่งคนที่ประมูลได้ก็คือคุณแม่อึ่งนะคะแม่อึ่งได้ไป เอาไปตั้งไว้อยู่ที่บ้านของแม่นะคะอันนี้ก็จะส่งให้แม่อึ่งนะคะแล้วก็มีของด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างทุกคนอันนี้นะครับอันแรกเป็นไข่เค็มนะครับจากสุรีทูน่าสุราษฎร์ธานีนะครับจากแม่กิ๊กแล้วก็น้องพีชเอามาฝากด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกล่องอันนี้เป็นกล่องอ่ากล่องกระกระติบกระติบเข่านะครับกระติบข้าวจากคุณแม่ฮานูนนะครับอันนี้ก็ทำคลิปเปิดไปแล้วนะครับ ทำคลิปเปิดไปแล้วนี่นะครับ จากแม่กุ้งนะคะแม่กุ้งเอามาให้เปิดนะคะแล้วก็ถ่ายลงนะครับนี่ข้างในก็จะเป็น อันนี้นะคะ standee บอเออ standee นะครับ standee นะครับขอบคุณนะครับไม่คือแอคโคหลายแต่อร่อยหลูหลูผู้ใดบอกเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเพลงปลายฟ้ามาได้เลยครับเดี๋ยวลองเพลงให้ฟังแบบมวนๆเลยครับอันนี้จากคุณแม่ฮาโนนะคะฮ่องกง โอเคครับแล้วก็อันนี้มีของขวัญวันเกิดย้อนหลังจากพี่เจนนี่ด้วยนะคะพี่เจนนี่เอามาให้ในงานเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับมากลาแห้งขอบคุณครับสวัสดีครับตั้งสวัสดีครับพี่นิกกี้หรือพี่เฟิร์นนี่สวัสดีนะคะอาจจะยังนะอาจจะยังนะหน้าตายังไม่ผ่าน อย่าลืมปลายฟ้าได้ครับแม่แม่โอเคครับ ขอบคุณครับขอปลายฟ้าครับ มาส่งจะไว้สำนี้ไม่วัดป่ามาก <laughs> ไม่ก็อาจจะยังนะอาจจะยังนะหน้าตายังไม่ผ่าน จมูกยังแกงโบราณ ทุกคนไม่ไม่อาจจะอ่านไม่อาจจะ เอโคเยอะไปนิดนึงนะคะไม่เป็นไรเข้าแบบมาแบบนี้ละพี่น้อง ไม่ฮ่าฮ่าฮ่าลีนามไม่เค สุดยอดมากขอบคุณครับแม่ไปไม่ทันตอนประมูลครับเดี๋ยวอ่าน่าจะมี meeting อยู่อีกครับทำเยอะๆเลย ขออาจจะยังนะหนึ่งท่อนครับอาจจะยังนะหน้าตายังไม่ผ่านจมูกยังแกงโบราณฮัชนึงคือร้องได้แค่นี้ อะไรนะ มาดูตัวแม่ต้องมีนมมีกิกี้ เนี่ย คือเป็นคนฟังเพลงแบบ เพลงแบบนี้ไม่ได้เป็นคนฟังแบบพวกวงเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยไงคุณแม่มีมี่ปอยเปตวันนี้ขอบคุณคุณแม่มีมี่ปอยเปตด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงของแม่มีมี่ปอยเปตนะคะ อยู่ที่เอ่อ ยูทูบเบอร์นะคะแม่จะโชว์รีสอร์ทให้ลูกค้าแม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี น้องครับพี่โอน่ารักนิสัยดีครับลุงลุงขอเพลงโลกทั้งใบป้า เพลงอีหยังเนาะวันนี้ อันนี้นะคะจากพี่เจนนี่นะคะของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะคะแล้วก็อันนี้นะครับจะมีของอันนี้แจกแม่ๆไปด้วยนะคะเป็นเขินมาของที่ระลึกนะครับไข่เค็มนะครับก็เลยแจกแม่ๆไปนะครับแม่แม่กิ๊กเอามาให้เยอะมากๆเลยนะครับจากสุราษฎร์ธานีแล้วก็อันนี้ก็ของแม่กิ๊กเหมือนกันนะคะไม่อาจจะยังนะแต่ได้อยู่ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ของแม่กิ๊กเหมือนกันนะครับแม่กิ๊กน้องพีชนะคะเดี๋ยวมาดูว่าข้างในคืออะไรนะคะผมอันนี้คือของข้างในนะครับแล้วก็มีรูปอันนี้ด้วยนะ คือโชว์วันนั้นอ่ะเป็นโชว์คิดกับน้องซีแกมว่าเอาห้าซีเฮ็ดเอียงดีคือตอนแรกคนอื่นอ่ะส่งเพลงไปแล้วคนมีแต่คนเห็นเพลงเสาเพลงเสาพี่น้องคือมันเป็นงานแบบว่าที่เราต้องมารวมตัวกันกับ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาสิมาเสาอะไรพี่น้องเขาต้องมีความมวลความสื่นประมาณเขาสิมานั่งไห่กือกือกีกีมามาเด็กพี่น้องเราต้องมีความสนุกกับ เอฟ ซี เราต้องมอบความสนุกสนานให้ เอฟ ซี เนาะแต่บางคนกับเฮดโชว์ก็เป็นตาไหน้ำอีหลีนะอืมมันแบบมันเป็นโชว์ก็เป็นโชว์ของใครของมันนะเนาะใช่ค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่มีโชว์เพราะว่าวันนั้นเขาให้ส่งเพลงไปประมาณเที่ยงคืนนะคะพี่พี่เขาก็อาจจะส่งเพลงไม่ทันเนาะอันนี้ก็จะเป็นของแม่กิ๊กนะคะอันนี้มาเก็บของแม่กิ๊กแล้วก็น้องพีชน้องพีชเลือกพวงพวงกุญแจให้ด้วยนะคะแต่ว่าพวงกุญแจอ่าน่าจะอยู่บนรถนะคะก็เลยไม่ได้เอาลงมาให้นะครับแต่ว่าขอบคุณน้องพีชด้วยนะคะ โอเคครับคือบอกแกะมาไล่ลูกแล้วเอาไปฝากธนาคารใบยางปวกเจาะค่าอัน พึ่งใดมาวังได้ใดนี่ครับท่านเดท่านเดเอาไปอันนี้เลยครับ อันนี้นะครับจากคุณแม่กิ๊กนะครับนี่นะครับเป็นทองคำแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออโรราของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่านะคะ การให้คือการแสดงความปรารถนาดีสิ่งที่มอบสิ่งที่มอบให้คนที่คุณรักนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับของแม่กิ๊กแล้วก็น้องพีชนะครับเราได้ถ่ายรูปด้วยกันด้วยนะครับกับแม่แล้วก็น้องนะครับอันนี้มีใบเสร็จมาด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่น้องลีโอก็จะเก็บไว้อย่างดีนะครับเก็บไว้ขึ้นหิ้งเลยนะครับขึ้นหิ้งไว้เลยนี่นะครับรู้สึกก่อน จมูกยังขอบคุณนะครับนี่ แล้วก็นะครับก็จะมีของขวัญนะครับจากยายโรสด้วยนะครับวันนั้นคุณยายโรสก็มารออยู่ที่หน้างานด้วยนะครับวันนั้นก็ขอบคุณคุณยายโรสมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับก็จะมีนี่นะครับมีฝั่งนี้เลยนี่นะครับเป็นของขวัญก็จะมีผ้าห่มนะครับอันเพื่อนบามี่เป็นของขวัญวันเกิดนะคะขอบคุณคุณยายโรสมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นเสื้อนะครับขอบคุณคุณโอ๊ย น่ารักมากเลย เสื้อพี่ยูริไดโนเสาร์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณยายโรสนะครับอันนี้คุณวันนั้นคุณยายก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ว่าคุณยายไม่ได้ซื้อบัตรเข้ามานะครับคุณพ่อก็เลยเข้ามาเลยนะครับแบบว่าก็พามาให้คุณยายนะครับคุณยายน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็มีช่อมาลัยจากคุณยายด้วยนะครับ นี่ อันนี้เลยนะครับช่อมาลัยจากคุณยายโรสนะครับ นี่ขอบคุณคุณยายโรสมากๆเลยนะครับ ขอบคุณ คุณยายโรสที่มาหาด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแม่กิ๊กน้องพีน่ารักมากๆลูกขอบคุณครับ ความคิดสร้างสรรค์มากขอบคุณครับ มีติ้งโรลิโอน้องเก่งน่ารักขำจนน้ำไหลขอบคุณครับ ขอไปฟ้าว่าฉันปีนต้นมะม่วงหน้าบ้านขอบคุณพี่ลีโอ ขอบคุณครับแม่ ลีโอวันนั้นน้องจีน่ารักมากขอบคุณครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับร้องเพลงหารือลูกหา หารือเพลงหารือบอกครับ หรือบอก ขอบคุณนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาลัยด้วยนะคะเป็นช่อเล็กๆจากแม่หวานเย็นด้วยนะคะขอบคุณแม่หวานเย็นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นช่อมาลัยจากแม่ไพรนะครับสีม่วงๆนี้เลยนะครับช่อมาลัยจากแม่ไพรนะครับ Happy Birthday นะครับนี่มีปี้จดหมายน้อยด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับจากแม่ไพรนะครับ ดึงสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับ ขอบคุณแม่ไพรด้วยนะครับผม นี่นะครับ เสียบไปอย่างนี้เลยขอบคุณแม่ไพรมากๆเลยนะครับแล้วก็หันมาฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีช่อมาลัยนะครับอีกสองอันนะครับจากพี่แบมแบมนะคะคุณยายแบมแบมยายแบมแบมนะครับขอบคุณ มากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นมาลัยจากแม่รัฐเยอรมันนะครับแม่เยาแม่จัสมินนะครับแม่กล้วยแม่มีสาแล้วก็แม่พายุนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับที่เป็นช่อมาลัยแล้วก็ของขวัญที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับเป็นอันอยู่ตรงกลาง เอาไว้ตรงกลางพี่น้องอันนี้จากแม่นกนะคะแม่นกน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็มีมาลัยเงินสดด้วยนะครับจากพี่เล็กแบนโซหนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็มีเอ่อ แม่แตงด้วยนะครับแม่แตงด้อมข้อไก่น้อยนะครับแม่ไก่ แม่ไก่นะครับแม่แตงแม่แตงนะครับ แม่แตงด้อมข้อไก่น้อยนะครับเนี่ยว่าซื้อแล้วเป็น อันด้อมข้อไก่นะครับขอบคุณแม่แตงมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยวันนั้นหนูไม่ได้แต่งเป็นจินตลาค่ะหนูแต่งเป็นแม่แตงผมสั้นเหมือนกันเลย <laughs> ผมสั้นเหมือนกันเลยนะครับขอบคุณแม่แตงนะครับนี่ไงแม่แตงด้อมข้อไก่น้อยนะคะปังๆครับลูกขอบคุณครับ น่ารักเก่งมากๆครับลีโอทานข้าวยังรู้สวัสดีแม่ขวัญครับ สุดยอดความคิดแม่แม่ เอฟ ซี ต้องสนุกจริงๆเลยครับลูกน้องจินเป็นอะไรไอเดียเจ๋งมากใช่ครับวันนั้นคิดกันแบบสดๆเลยไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีทักทายเอ็น inter fan หน่อยจ้า แอดมินบ้านฮักน้องลิโอพิมพ์เอียงแล้วนะ มันแล้วได้ทีหรอ น่ารักมากค่ะขอบคุณครับ จมูกยังเก่งโมรังทักทาย inter fan หน่อยนะ inter fan คนต่างประเทศใช่ไหม ฮัลโหล สวัสดีครับ ลีโอโตเกียวมิวสิก from Uncle Uncle Tat we love you always Leo ครับ from Philippines Thank you Philippines I love you too Thank you for support me ก็เลยได้หอมแก้มเก็บลิขสิทธิ์ค่ะ วันนั้นแต่งเป็นแม่แตงนะคะไม่ได้แต่งเป็นอ๋อแม่จีนเห็นพี่ลีโอแต่งเป็นแม่จีนหนูชอบมากไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะขอบคุณแม่มิมี่ปอยเปตด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาขอบคุณมาลัยด้วยนะครับข้างบนที่ห้อยอยู่นะครับข้างล่างห้องกับสีเบิร์ดเดย์นะครับมาขอบคุณคันทึ่งนะครับ สวัสดีลีโอจากลุงทักเรารักคุณเสมอจากฟิลิปปินส์ Thank you Philippines ทรงผมแม่แตงหรือแม่แบมลูกเหมือนกันมากๆเลยนะครับเป็นแฝดสาม <laughs> นะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปขอบคุณฝั่งซ้ายก่อนดีกว่า แม่แม่โอมนี่ยังดูอยู่อยู่ใช่ไหมครับ แม่โอมนี่คิดถึงบ้านไหมเนาะอันนี้ก็จะเป็นมาลัยนะครับจากแม่รัฐเยอรมันแม่กล้วยแม่มีสาแม่พายุแล้วก็แม่เยานะครับอันนี้เลยนะครับสีเขียวตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมาลัยจากแม่อึ่งเขาค้อนะครับที่แม่ก็ได้ป้าสแตนดี้ไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะส่งให้แม่อ่าเพราะว่าแม่ไม่ได้ขี่รถส่วนตัวมานะครับแม่เอากลับยากนะครับก็เลยว่าจะส่งให้แม่ที่เพชรบูรณ์นะครับที่รีสอร์ทของแม่เลยนะครับแล้วก็อันนี้ขอบคุณแม่ใหญ่ด้วยนะคะวันนั้นก็จะมีแม่แม่หลายคนเลยนะครับไปให้กำลังใจรวมถึงแม่ใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับของแม่ใหญ่นะครับแล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้เป็นของจากบ้านฮักน้องลีโอนะครับจากทางบ้านลายนะครับก็จะมีแม่ฝนลุงรงแม่นกนะครับแม่ฝนก็ไปให้กำลังใจด้วยนะครับวันนั้นแม่นกแม่แก้วแม่เจียมนะครับลุงรงเมืองทองแม่กุ้งนะครับพ่อโชคแม่สวยแม่ใหญ่แม่กิฟนะครับแม่ฮานูนแม่ไพรแม่จ้าเอ๋แม่จิ๊บแม่แป้งแล้วก็พี่บีครูหมวยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมหันมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีมาลัยจากแม่ฝนแล้วก็ลุงรงเมืองทองนะคะเพื่อนกลับไปให้กำลังใจนะครับวันนั้นชวนลุงลงไปด้วยนะครับแล้วก็มีพี่แจนด้วยนะคะพี่แจนคุณหมอแจนนะคะแล้วก็มีอันนี้นะครับจากบ้านเฟซก็จะมีแม่หวานแม่ทองสุขแม่รจนาแล้วก็แม่ขวัญนะครับนี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องเรียกหาพี่โอมี่แล้ว เพิ่นเสื่อนพี่มีมี่นะครับเพิ่นไม่ได้สื่อว่าโอม ลีโอเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณพี่ลีโอที่สร้างความทุกข์ในวันนี้ โอเคครับขอบคุณแม่มีมี่ปอยเปรตเหมือนกันครับที่ออกเพลงนะอาจจะยัง ขออนุญาตร้องเพลงปลายฟ้าให้พี่น้องฟังแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณแม่ๆที่ support เข้ามานะครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับแต่เป็นแม่จริงแม่ดูหลายรอบมีความสุขมากขอบคุณครับน้องลีโอน่ารักมากครับขอบคุณครับ เก่งมากจ้าน้องลีโอขอบคุณครับ น่ารักมากขอบคุณครับขอเพลงเข้ามาได้นะครับขอเพลงเข้ามาได้เลย สองคนหนึ่งคำสัญญาเคยบอกน้องว่า สิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง โดยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่สู้ แยกระหว่างทางกับอายสา อีกคนข้างหน้า เพิ่นเป็นคน ปู ไปโลดเด้อล่ะบ่ต้อง ห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียนทาง มาส่งจะไว้สำนีลา ลายฟ้า ที่เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมหยังระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพา น้องยา ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณแม่ๆที่ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ชอบมากน้องลีโอขอบคุณค่ะ มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า ที่ข่าวพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมยัง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่เป็นอายสิพา น้องยา มาส่งจะไว้สำนีละนาง โชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณครับเพราะมากขอบคุณนะครับ เก่งมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รอบหน้าอยากเห็นลีโอร้องเพลงคู่มีมี่จังคะได้เลยนะคะแต่ต้องรอพี่มีมี่กลับบ้านก่อนนะคะ ติดตามตั้งแต่เป็นเด็กจนโตขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาส่งจะไว้สำนีละ ไม่ช่วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อายบ่ควรเชื่อข้า อายบ่อยากเป็นคนสัวซา อาย อายยันหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปค่ะผู้มอมพนา ขอเพลงเข้ามาได้นะครับออกไปทำตามสัญญาก่อนนะครับแป๊บนึงครับแม่แชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ เพราะมากครับขอบคุณครับ ส่งกำลังใจให้น้องขอบคุณครับ ออมดาวดวนชน ได้ครับเพลงลำดวนตำใจเนาะเดี๋ยวฟัง ลำดวนตำใจนะครับเพลงหน้าจอดำก็ครับอาหาร ฝากแม่แม่ติดตามแล้วก็รับชมน้องลีโอด้วยนะครับเพราะว่าสิเป็นผลงานใดกับฝากติดตามไว้ในด้วยครับเด้อพี่น้อง นะครับ ฝากผลงานเพลงนะครับแม่แม่ขอเพลงเข้ามาได้นะคะคอมเมนต์ไหนอาจจะไม่ขึ้นนะครับก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาอีกนะครับ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟนเอาไปอยู่ต่างแดนคิดถึงแฟนสาวสีสะเกษ คนเคยรักกันจากกันไป จนสุดเขตก็เพราะรักเป็นเหตุพ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจนในสำคัญวันนั้นเรา ต่างกัน พ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกลางแต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ยาไม่มีวัน เลย วัน ปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจ น้องคลานยังรักพี่ยา เสมอ ชายอื่นมันแสน มาจีบไม่เคยพบเจอยึดมัน เสมอ แม่พ่อแม่เธอ อ้อมดอกลำดวนขอให้พี่หวนตื่นมาสาวเมืองสี คอยตาสัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพงอธิษฐานรวมกับพี่ชาย จะรักกันจนตายทำไม พี่ชาย จำต้องจากจร ทักทายสวัสดีคุณเน็กด้วยนะคะสวัสดีพี่เน็กนะครับ ติดตามตลอดขอบคุณครับ ส่งแรงใจไปแนวหน้าเนี่ยล่ะ มันมีคาราโอเกะ ขอให้พี่หวนคืนมา สาวเมืองสี คอยท่าสัญญาของเราน้องยังจำได้ ว่าสากำแพง ที่ทานรวมกับพี่ชาย จะรักกันจนตายทำไมพี่ชายจำต้องจากจอ ขอบคุณครับ นี่โตน้องจริงแท้ น้องจินกับเมยเนาะ เพลงนี้ แม่มากตอนที่แม่ยังป่วยแม่ร้องประจำขอบคุณนะครับขอเพลงลมหน่อยค่ะลูกลม ลมอันไหนครับริวเก่งมากขอบคุณครับ ว่าสากำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายชวาดาว สุดท้าย เพิ่นบ่เม็น ผู้สาวของ เฮา ข้ามันลูกทุ่งข้าโดนมุง สีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย สวัสดีครับลูกสวัสดีครับขอเพลงเข้ามาได้นะครับผมอยากฟังเพลงไหนก็ขอเข้ามาได้นะครับดอกจำปา ไปบางที่คนแตกชน ตั้งไหวตั้งใจดีกว่าเพลงนี้มวนได้พี่หนุ่มของพี่ออฟสุรพลนะครับตั้งไหวตั้งใจ
เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องลูกๆพ่อบิ๊กนี่เก่งเบิดซุคนเอาโลด บ่ว่าลูกชายหล้าลูกชายน้อยลูกชายกลางลูกชายใหญ่ลูกสาวทั้งหลายเก่งเบิดคันผู้ใดได้มาอยู่กับพ่อบิ๊กนะ น้องลีโอนี่ก็อีกคนหนึ่งความสามารถรอบด้านพี่น้องเอ้ยสิเล่นเป็นสิร้องหมอลำก็ได้สิร้องลูกทุ่งร้อง ร้องลำแบบว่า เป็นกลอนลำเป็นหยังก็ได้แหมเก่งเทิงตลกตลกก็เฮ็ดได้ สิฮาก็ได้สิน่ารักแบบเรียบร้อยก็ได้เบิดน้องลีโอ เก่งแรง สะออนมาลัยพร้อมพี่น้องเอ้ยมาลัยติดเต็มฝาบ้านก็แม่นน้องลีโอนี่ล่ะบ่มีเวลาแกะพี่น้องเบิ่งทรงหลายคักหลายแน่อืมนี่ล่ะเขาฮ้องว่ามาลัยของแท้ของจริงไม่มีมาลัยทิพย์นะคะ